เรื่องที่เขมรยังคงล้าหลัง 1. โครงสร้างพื้นฐานยังไม่ทั่วถึง แม้จะมีการพัฒนาขึ้นมาก แต่ถนนหนทางในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะนอกเมืองใหญ่ก็ยังไม่ดีนัก 2. คุณภาพการศึกษา ระบบการศึกษาในกัมพูชายังคงเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ทั้งเรื่องคุณภาพของครู หลักสูตร และอุปกรณ์การเรียนการสอน 3. การเข้าถึงบริการสาธารณสุข โรงพยาบาลและคลินิกดีๆ ส่วนใหญ่ยังกระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่ ทำให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล เข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพได้ยาก 4. การทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาการทุจริตยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในหลายภาคส่วน ซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและประชาชนโดยรวม 5. ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ แม้เศรษฐกิจจะเติบโตขึ้น แต่ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนก็ยังคงมีอยู่สูง ทำให้คนกลุ่มใหญ่ยังคงมีรายได้น้อยมาก แล้วคุณล่ะคะ คิดว่ายังมีเรื่องอะไรอีก